โดน อืม โดน โดนครับ แขนเลย อ่ามา โอ้ยหมาหมอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวหลังบ้านนะครับสวัสดีนะนะ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกสปิวเหมือนเดิมนะครับพามาตกปลานะครับวันนี้ ใช้เบ็ด วันนี้ก็ลมแรงนะไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ลมแห้งๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะเป็นจังไดนะครับวันนี้ แต่ว่าสังเกตเบิ่งต้นไม้ครับเบิ่งลมพัดต้นไม้นะครับ ลมแห้งๆ ก็สิมาลองตกเบิ่งครับถ้าบ่คือก็สิได้กลับนะครับ มื้อนี้ เหยื่อที่เอามาก็นี่นะครับ ก็เป็นไฮเกรดนะครับ เหยื่อไฮเกรดเหมือนเดิมนะครับใช้เบ็ดสองคันเหมือนเดิมนี่นะครับสปาร์ตันนะครับสองคันคัน มื้อนี้ก็จะเป็นคันแปดฟุตอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาลองกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดครับ ไปลุยกันเลยครับ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานปลาหยัง ลงพร้อมกันเลยนะครับทีเดียวสองคันเลย ปั้นเหยื่อก่อน มื้อนี้อากาศดีครับ แดดบ่ค่อยแรงปานใด นี่คันนี้ใช้เบ็ดสองตัวนะครับ แต่มันพันกัน จังเปลี่ยน เบิ่งสถานการณ์ก่อน ว่าสิเป็นยังไง คันนี้ใช้เบ็ดตัวเดียวครับ ลมอย่าลมลูก เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ เป็นยังไง โอ้ เออตัวแรกมาแล้วครับ ปลานิลจ้าปลานิลจ้า ถอนด้วย เออโซ มาตัวแรกครับผมปลานิลสวยๆ เปิดหัวด้วยปลานิลตัวแรกครับ โอ้ยลม ยอดเลย โดน โดนครับ มาแล้ว รออยู่นานครับตัวแรกของวัน น้ำหมุนครับ โอ้กด มาตัวแรกของวัน ยี่สก รออยู่นาน ยังไม่ขึ้น อืม แขนเลย มาแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชมตัวแรก เออ แรกมาแล้ว มาครับยี่สกตัวแรกของเราวันนี้ โอ้คุณ โอ้ ถ่ายเกือบไม่ทัน เรียบร้อยครับ นี่ครับตัวแรกมือนี้ครับ เข้าปากด้านข้างฮ่าฮ่า สุดยอดครับ รอเป็นชั่วโมงกว่าจะมาครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสองโลครับ ยี่สกตัวนี้ โอ้สุดยอดครับ ตัวแรกก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ปลายังไม่กินน่าจะเริ่มกินแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ สองตัวแล้วครับตัวแรกเป็นปลานิลนะครับ ตัวที่สองยี่สก โดน ปลาอะไรวะ โอ้ย ไม่ดิ้นเลย ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย โอ้ยเจอนิลใหญ่ครับ โอ้ย โอ้โห นิลใหญ่ครับคุณผู้ชม ไซโลไซโลอย่าหลุดนะลูกอย่าหลุดนะ โอ้ นิลใหญ่ครับ โอ้ยนินโบมา ไปเผาเกลือแล้วถ้าไม่หลุดอย่าหลุดเด้อ โอ้ยตัวใหญ่เลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ยัง ยังยัง โอ้ ไม่มีสวิงด้วยโอ้ยกลัวหลุดจัง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ มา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  น่าจะอยู่แล้วครับโอ้ยดินใหญ่ โอ้ ไม่ใช่โลธรรมดาน่าจะโลครึ่งแล้วครับตัวนี้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวดูกันครับคุณผู้ชม เจ้าโอ้โห โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนะครับตัวนี้น่าจะ ตัวนี้น่าจะโลครึ่งเลยครับ โอ้โหโคตรใหญ่ ไม่เจออย่างนี้นานแล้ว ใหญ่มากครับตัวนี้ โลครึ่งมีแน่นอนครับ เข้าปากด้านข้างครับกินเบ็ดจีนุครับ นี่ครับไฮเกตครับ ยอดอ่ะได้เผาเกลือแล้วเย็นนี้นี่ครับ โคตรใหญ่ครับ กดไลค์ให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเอากระชังขึ้นมาข้างบนดีกว่าเดี๋ยวร่วง ตัวที่สามครับ อู้ ดูฝ่ามือครับ โอเคครับ โอเค ไป ยาวไปครับ ได้นิลใหญ่มาแล้วเมื่อกี้ครับ ยอด สรุปวันนี้นะครับก็ได้แค่สามตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่าลมแห้งไงครับปลาบ่กินเลย ปกติเนี่ยถ้าบ่มีลมนี่มั่นใจว่าจังไดก็ได้ได้แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจว่าได้แน่นอนแต่มื้อนี้ลมแห้งแห้งครับโอ้ลมแบบ สุดยอดเลยครับ ปวดตาไว้แล้วครับจ้องทุ่นจนปวดตาลมแห้งแห้งบ่ไหวครับเอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับ ก็ได้ก็ถือว่าได้อยู่พอได้กินอยู่ครับตัวใหญ่อยู่แต่ว่าเบิ่งผลงานกันครับสามตัว โอ้โห ถือว่าโอเคเลยล่ะครับผมมา เบิ่งในแดดรถเนี่ยบ่เห็น นี่ครับ ปลานิลตัวนี้นะครับโคตรใหญ่นะครับใหญ่แห้งโอ้เบิ่งฝ่ามือครับ โอ้ย เนี่ยบ่เห็น นี่ครับ เอ้ย เห็นไหมเนาะเออในโฮมดีกว่าครับ โอ้สามตัว อันนี้ปลานิลตัวนี้ก็ไซส์ยังเล็กอยู่ยังสวยอยู่ ยี่สก ยี่โอ้ ยี่สกตัวนี้ก็ประมาณสองโล แต่ปลานิลตัวนี้นะครับโอ้โห โคตรใหญ่เลยนะครับตัวนี้ โลครึ่งน่าจะได้ครับเผาเกลือพอดีครับ เมื่อเบื้องฝ่ามือล่นฝ่ามือนะครับ ตัวใหญ่มากปลานิลตัวนี้ โอ้สุดยอดสามตัวก็โอเคแล้ว สามตัวครับครึ่งมือถือว่าผ่านแล้วถ้าบ่ล่มนะครับถ้าบ่ล่มนี่รับรองว่าได้หลายแท้ครับ มันล่มแห้งหมดครับคลิปนี้ก็ต้องจบส่ำนี้ครับเดี๋ยว พอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ